สวัสดีครับ ผมก๊อฟธนวัฒน์นะครับ วันนี้เราจะมาสร้างระบบสุริยะโดยใช้โปรแกรม Autodesk Maya 2009 นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ จุดศูนย์กลางของระบบสุริยะคือดวงอาทิตย์ เราก็สร้างมาเลย1ดวง เอาขนาดประมาณนี้ แล้วก็ duplicate ดวงอื่นมาด้วย ต่อไป ก็เป็นดาวต่างๆ ที่เป็นบริวารของดวงอาทิตย์ ประมาณนี้ duplicate ไปเรื่อยนะครับ จนกว่าจะพอใจว่าเราจะเอาดาวทั้งหมดกี่ดวง ผมจะให้มันเป็นประมาณนี้นะครับ มี5ดวง จุดศูนย์กลางคือดวงอาทิตย์ ต่อไปนะครับ เราจะทำการย้ายแกนนะครับ แกนกลาง โดยการให้มัน snap กับเส้นนะครับ กดเลือกดวงนี้ก่อนนะครับ กด D นะครับ แล้วก็กด X แล้วก็เลื่อนเมาส์กลางนะครับ คลิกที่เมาส์กลาง เลื่อนให้มันไปอยู่ตรงจุดศูนย์กลางนะครับ สังเกตด้านบนจะอยู่จุดศูนย์กลางนะครับ คือตัวนี้จะหมุนรอบตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้เป็นจุดศูนย์กลาง ต่อไปอันนี้ก็ทำเหมือนกันครับ ให้มันอยู่ตรงนี้ ส่วนวงกลมวงใหญ่เราอาจจะให้มันหมุนรอบดวงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยเอาให้ใกล้เคียงระบบสุริยะที่สุด อาจจะไม่ต้องเหมือนเป๊ะก็ได้นะครับ แล้วก็ดวงเล็กนี้อาจจะหมุนรอบอันนี้ประมาณนี้นะครับ เรามาเริ่มที่ดวงแรกเลยนะครับ เรามาตั้ง keyframe เป็นประมาณ 500 keyframe นะครับ ในส่วนของดวงแรกเราจะให้หมุนรอบดวงอาทิตย์นะครับ กด S ตั้ง keyframe มาเลย ให้มันหมุนความเร็วของมันสัก 120 แล้วกัน 120 แล้วก็ลองหมุนดูนะครับ สังเกตว่าแกนด้านขวามือแกน Y จะขยับนะครับ เราก็เปลี่ยนแกน Y เป็น 360 องศา กด Enter นะครับ แล้วก็คลิกนี้ แล้วกด S แล้วลอง play ดู นี่ก็จะหมุนรอบดวงอาทิตย์อย่างนี้นะครับ สังเกตว่าพอมันมาถึงที่ 120 มันจะหยุด มันจะไม่เล่นต่อ เราจะทำการทำให้มัน Infinity นะครับ โดยการเลือกอันนี้ เลือกที่ดาวดวงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Windows นะครับ Animation แล้วก็ Graph Editor นะครับ แล้วก็เลือก สังเกตเส้นนะครับ แล้วก็จะคลุมเส้นนี้ มันเป็นการเคลื่อนที่ของตัววัตถุนี้นะครับ แล้วก็ตั้งให้เป็น Infinity ก่อนนะครับ คือไม่มีที่สิ้นสุด ก็คลุม เสร็จแล้วก็มาที่ Curve นะครับ แล้วก็ Post Infinity แล้วก็เลือกที่ Linear นะครับ เพียงเท่านี้มันก็จะเป็น Infinity แล้วนะครับ ลองกด Play ดู ก็จะหมุนไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เรามาเริ่มดวงต่อไปเลย ดวงนี้เราก็อาจจะให้มันหมุนช้าหน่อยนะครับ สัก 200 แล้วกัน ตั้งแกน Y เป็น 360 องศา แล้วกด S ลองดู ตัวนี้จะหมุนเร็วกว่าละ เริ่มจะคล้ายๆแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำ Infinity นะครับ เราต้องไปตั้งให้มันเป็น Infinity โดยใช้วิธีเดิมครับ Animation Graph Editor เราไม่ต้องไปกด Infinity แล้วนะครับ เพราะมันติ๊กไว้อยู่แล้ว แล้วก็คลุมดำเลย คลุมดำแล้วก็มา Curve Post Infinity นะครับ แล้วก็ Linear เพียงเท่านี้มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ต่อไปก็ดวงใหญ่ของเรา จะให้หมุนรอบดวงนี้เราก็ตั้งขนาดของมัน ตอนนี้มันยังไม่จริงๆมันต้องให้ติดตามตัวนี้ด้วยนะครับ เราต้องทำการ parent มันก่อน โดยการคลิกตัวลูกนะครับ แล้วกดชิปค้างไว้ แล้วก็กดตัวแม่ แล้วกดตัว P นะครับ คือการ parent คืออันนี้มันจะเป็นชิ้นส่วน เป็นชิ้นเดียวกันเวลามันหมุน มันจะตามไป แล้วก็ตั้งให้มันหมุนนะครับ อันนี้อาจจะหมุนช้าหน่อยสัก 320 ประมาณนี้ เราก็ตั้งเป็น 360 องศา กด S ลองเพลย์ดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็มาตั้ง Infinity ให้ดาวดวงนี้ก่อนนะครับ Curve Post Infinity Linear โอเค แล้วก็ดวงสุดท้ายนะครับ สุดท้ายเราหมุนรอบตัวนี้นะครับ เราก็ต้องทำการ parent ก่อนนะครับ เลือกลูก แล้วก็เลือกแม่ แล้วก็ parent แล้วก็ ตัวนี้อาจจะหมุนไวหน่อย เอาสัก 70 สัก 50แล้วกัน อันนี้เราเป็น 360 กด enter กด S สังเกตนะครับ มันจะหมุนไวมาก แล้วก็ทำการตั้ง ให้เป็น infinity นะครับ สังเกตดู จะเริ่มเป็นระบบสุริยะแล้วนะครับ มีการหมุน รอบดวงอาทิตย์ แล้วตัวดวงอาทิตย์เองก็ต้องหมุนรอบตัวเองด้วยนะครับ เราก็มาตั้ง ก็สัก 400 เฟรม แล้วก็ตั้งให้เป็น Infinity นี่นะครับ สังเกต มันจะหมุนรอบตัวเองแล้วนะครับ ถ้าเราใส่เป็นพื้นผิวอย่างนี้ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับว่ามันหมุนหรือเปล่า เราสามารถใส่ พื้นผิวใส่สีให้มันได้อีกนะครับ สมมติผมลองใส่สี ดวงอาทิตย์ ลองเปลี่ยนสีตามใจชอบเลยนะครับ เอาเป็นประมาณนี้ จะเห็นชัดกว่า จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ระบบสุริยะแล้วนะครับ อาจจะไม่เหมือนมากเราลอง นี่ก็จะกว้างไป ลองตั้งให้มัน เอียงสักนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ระบบสุริยะของเรา สามารถนำไปใช้ใน งานของเราได้นะครับ ในการทำ ระบบสุริยะหรือการพาเลนต์การตั้งจุดหมุน แม่ตามลูกอะไรพวกนี้นะครับ ลองสร้างกันดู ลองปรับใช้กันดู สำหรับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ